เงียบๆนะคุณดิม
นะครับ
กระวนกระวายนะช่วงนี้กระวนกระวายหน่อย ดูเงียบๆ
ไม่สบายใจ
ฉันทิ้งโอกาสสุดท้าย
คำต้องห้าม อี พี นี้นะครับเป็น อี พี ที่หลายๆคนเรียกร้องเข้ามาวันนี้เรามี ที ซี ที วี จ้า
ใช่ครับ
ใช่ ที ซี ที วี ต้องแนะนำตัวทีละคนเลยไหมครับ
อ่ะพี่จำก่อน
ผมจำเล่นเบสครับเย่
ไม่ไม่แง้วสักทีหนึ่ง
แง้วก็ได้
สาวจะได้กรี๊ดทีหนึ่งสาวจะชอบกรี๊ดเวลาเขาแง้ว
จริงเหรอครับ
เตรียมตัวนะเอาใหญ่ๆเดี๋ยวก่อน
ผมรัฐครับผมจาก Tattoo Colour นะครับ
สวัสดีครับดิม Tattoo Colour ครับแง้วเอาเดี๋ยวแง้วมีพวกมา
แบบแบบฉีกเฉยเลยสวัสดีครับตรงครับ
เราพร้อมกันไหมสามสองหนึ่งพวกเราเทพลีลาครับแง้ว
ไม่ไม่โทษนะพี่พี่เหว่งพี่เหว่งแง้วเหมือนแบบวัยรุ่นบิดมอเตอร์ไซค์แล้วหมอบ ไม่เหมือนแง้ว
หลายทีแล้วนะ
เป็นไปจากการในเกมตะกี้เขาบอกว่าถ้าเทพลีลาชนะนะครับพี่รัฐจะแต่งเพลงให้
แต่งเพลงเชิดชูคนเก่งให้สมมติว่าพี่เหว่งชนะผมจะแต่งให้พี่พี่เติ๊ดชนะผมจะแต่งให้พี่
แล้วถ้าพี่รัฐชนะ
ผมแต่งให้ตัวเอง
แฟร์แฟร์ เริ่มเลยดีกว่าครับ
วันนี้มากี่โมง
บ่ายโมงครับ
กี่โมง
บ่ายโมงตรงครับ
บ่ายโมงตรง
ครับผมทานน้ำก่อนเลยผมมาถึงทานน้ำก่อนเลยพี่เหว่งอะดูสภาพดูสภาพยังไม่ได้นอน
ฉันจะนอนนอนกอดความเจ็บช้ำ
ช่วย ฆ่าตัวตาย
อุ้ยโคตร
พี่เหว่งครับเห็นบอกว่าเมื่อคืนกลับบ้านดึกๆนี่จริงป่ะฮะ
จริงตีสามไม่ได้กลับ
กลับตีสามใช่ไหมฮะเขาพูดเรื่องจริงไหมครับ
อ๋อคำว่า yes เป็นภาษาไทยเหรอครับ เฮ้ยเอาคำนี้มาง่ายไปหรือเปล่า
นี่เรามาเจอกันกับเขาครั้งแรกเลยป่ะ
ผมอ่ะไม่เคยเจอเขาแต่พี่เคยเจอผมหรือเปล่า
เคยเจอในทีวี เป็นช่วงขาลงของผมครับ
พี่เหว่งปกติลูกนอนกี่โมงครับ
ตีสาม
ตีสามอีกแล้วเหรอนอนดึกเหมือนกันนะฮะ
แต่จำจำถามตรงไหมเมื่อกี้นี้
เมื่อเช้าทำอะไรมาบ้างอ่ะ
เลี้ยงลูกครับ
มีลูกแล้วเหรอ
ครับผม
ลูกมาด้วยเหรอ
ไม่มาครับไม่มาครับไม่มาครับ
พอรักเจ้าสุดใจ
สุดยอดเลยนะ
รัฐ
ครับผม
อันนี้อันนี้อะไร
อันนี้ครับ ซิปเปอร์
ภายใต้ซิป
ภายใต้ซิปเปอร์กางเกงใน ครับผม ไม่ได้คำกูคืออะไรวะเนี่ย
ขอดู step ขา dance ทีได้ไหมเต้นให้ดูหน่อย
ทัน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 
เอาเหวอเลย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 
ปกติแฟนทำผมคอยสามชั่วโมงเบื่อไหม
ผมเป็นคนใดผมให้เขาเลยสมมติว่าเนี่ยผมนั่งอยู่กับพี่ต่อถึงสักอาตีสามเนี่ยผมควรจะกลับตั้งแต่ตอนกี่โมง
ก็หลังเกมเนี่ย
ควรควรรีบถ่ายรีบกลับไปซะ
แล้วมึงรู้ไหมว่ากว่ามึงจะมาช้าไปชั่วโมงหนึ่ง
ไม่จริงนะผมมาตรงเวลานะครับ
ไอ้คำมันยากอ่ะ
ยากยาก โอ
หมดเวลาแล้ว
้
หมดเวลาแล้ว
กลับ ดึก
ใช่
อยู่ก็ลึกในซอยเปี่ยวเหี้ยเอ้ย
ยากอะคำพี่เหว่งอะ
รัดคำว่า
มั่วนะครับอ่าไปอะไรอย่างเงี้ย
เขาชี้อันเนี้ยชี้อะไร
นี่เหรอ
เออ
อะไรอ่ะ เขาว่าไม่น่าใช่ ช่องเทพลีลาไม่ช่องมึงอีก
ไม่เกี่ยวกับคำว่าเต้นเหรอหรือว่าอะไรไง
ทายว่าคำว่าอะไรคำว่าอะไร
ทายทายคำว่าคำว่าอะไร ต้องต้องพูดมาหนึ่งคำ
เต้นก็ได้อะมั่วไป
ถูก
ถูกครับ พี่ตรงเสร็จแล้วไปไหนต่อครับ
โอ้ย อ่าไปหาลูก
สิ่งที่พ่อหวัง เมื่อยามเจ้าเติบใหญ่
พี่นิมเคยมาแถวนี้ไหมครับ
พุทธมณฑลสายสองนี่แหละครับ
อืมเคยมาไหมครับ
จำไม่ได้เพราะมาตอนมืด
เติ๊ด
มีอะไรครับ
วันนี้เนี่ยใครมาเร็วที่สุด
ผมแต่เช้าเลยพี่อะ
พี่มาสาย
พี่เติ๊ดครับ
ครับ
ปกติพี่สายเขียวไหมพี่
สายเขียวไหม
ใช่ครับ
สายเขียว
เคยสายเขียวแล้วไปขับรถด้วยครับ
เอาพี่เติ๊ดแล้วอย่างนี้พี่เติ๊ดสายเขียวแบบนี้มันไม่มีผลต่อการขับรถเหรอพี่ ทำไมไม่มีใครฆ่ากูกูจะต้องฆ่าตัวเองทำไมกูต้องเลือกคำถามที่ยาวขนาดนั้นไอ้ดิ้มไอ้เวนไอ้โง่
รัด
ครับผม
ติดหญิงใช่ไหม
ไม่ไม่นะพี่ผมปกติหญิงติดผมมากกว่า
เรียบร้อย
เที่ยงคืนฉันออกมาคอยเธอกันลาลาลา
อยากจะคุยอยากจะโม้
กูบอกแล้วตอบสั้นๆพอไม่ต้องคิดเยอะไอ้เวน
เมื่อเช้ากินข้าวอะไร
ข้าวมันไก่
อร่อยไหม
เหม็น จำบีใบผียัง
ยัง
ทำไม
ก็ ขับปฏิเสธ
ไม่มีทีซีทีวีเหลือแล้ว
อ้าวเขาไม่ได้มาเหรอ ยังเหลืออยู่
ข้าวมันไก่กินกี่โมง
เก้า
โอ้โห ไม่เห็นเช้าเลย เช้าเหรอ
Morning
คิดว่าไปทำนั้น
Morning เพราะยังไม่มีอะไรออกไปเลยเต่ากับกระต่ายอ่ะใครถึงเส้นชัยก่อนกัน
เต่า
เพราะ
ไปข้างหน้าช้าๆแต่มั่นคง เอาไว้ช้าเหรอ
เช้า
โอ้ยเอาแชมป์ไม่ได้เขาจะเอาเพลงที่คุณต้องแต่งให้เขาให้ได้
ไอ้นัทเอ้ยเอาเอากระดาษให้นัทเขียนเพลงเว้ย
สำหรับ Tattoo Color เพลงไหนที่ดังที่สุด
อยู่ที่เปิดลำโพง
อ๋อ เพลงไหนที่พี่รัฐชอบมากที่สุด
ทุกเพลงทุกเพลง เขาว่าอะไรอ่ะ
เปิดเพลงไหน เปิดเมื่อไร ก็ยังสวยงาม
โอ้โห
ตั้งแต่ฟัง Tattoo Colour มา มีเพลงที่ไม่ชอบไหมฮะ ทำไมกูฆ่าตัวเองตลอดเลย
เจ็บสักกี่ครั้งก็ไม่จำ
อะไรกันได้กันหนาวเนี่ย
พี่จำครับ
ครับผม
เพลง Tattoo Color เนี่ย มีเพลงที่
อะไรอ่ะ
พี่เหว่งครับครับชอบเพลงไหนของ Tattoo บ้างครับ
เอ่อ รัก
โอ้พี่อ่ะพี่ไม่ชอบเพลง Tattoo
จำชื่อเพลงไม่ได้ชื่อเพลงไม่ได้
แต่ทำไมทำไมต้องจำ
จำ เอ้าแล้วตอนนี้ทำไมเขารีบกลับเร็วหรือว่าออฟฟิศก็ปิดแล้วอะเทพลีลา ออฟฟิศก็ปิดแล้วเหรอ
เราร่วมงานกับใครมาบ้างอ่ะ
เยอะหลากหลายศิลปิน
มีใครบ้าง
ก็มีโซฟตซิกครับ
ใครอีก
ผมถามคุณรัวเลยนะ
เอ้า
ถามสิถามสิ
ส่วนใหญ่เพลงของ Tattoo Color เนี่ยพูดถึงอะไรคุณตั้ม
ก็ <laughs> ความรักก็ได้อะรักก็ได้อะ
รักแรกพบแท้จริงเป็นอย่างไร
โดนแล้ว
ตายเลยความรักกันแล้ว
ก็ให้อ่ะให้อ่ะ
ส่วนใหญ่คนที่แพ้จะมักใช้คำนี้เป็นข้ออ้าง
แล้วมึงแล้วมึงคำว่าอะไร
กูไม่รู้
ถ่ายตัวเองถ่ายตัวเองก่อน
ผมใช่ไหม
เผื่อจะได้แต้ม
ของผมคือคำว่าก๊อป
เฮ้ยเพลงรักชอบฮิตก๊อปนี่เหรอ
ก็มันถามเรื่องเกสไงแอมกิ
เริ่ม
พี่เหว่งมีพี่น้องไหมครับเป็นลูกคนเดียวไหม
สองคนมีพี่น้องเปล่า
เรียบร้อย
ไม่เข้าใจ
เอ่อพี่เติ๊ดครับถ้าติดไฟแดงพี่ทำอะไรบ้าง
นอน
แล้วถ้าเกิดนอนนานๆนี่มี
เจ็บหลังครับ
เจ็บหลังฮะ
ทนมานานเจ็บแน่นอนเธอเร่ร่อนจะไปหาใคร
อะไรอ่ะเจ็บเหรอเจ็บอะไรวะเนี่ย
คุณตรงช่วงนี้โทรหาใครบ้างไหมอะไรช่วงเนี้ย
ลูกเมียมีแค่นั้นแหละชีวิตผมอะ
ก็คือเสร็จปุ๊บก็ต้องต้องไปทำต้องไปหาลูกเมียอย่างงี้ใช่ไหม
มันเป็นเรื่องของจิตใจไงเป็นคนคนมีจิตใจที่ดีหรือเปล่าคุณจิตใจคุณโสมมไง
ทำบุญทุกวัน
มาไงวะคุณมาทางไหนวะ
คุณดิมครับคุณกวางดีไหมครับ
ประเสริฐ ไม่น่าใช้คำว่าประเสริฐแน่นอน
พี่ต้องขอดูโทรศัพท์หน่อยครับ
ไม่ได้พกเข้ามาครับ
ไม่พกโทรศัพท์เข้ามา
ครับฝากผู้จัดการไหมครับครับผม
เอ่
พี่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 ไม่ได้ครับพี่ขอโทษครับ
เฮ้ยกูได้คะแนนคิวหรือเปล่าอย่างเงี้ย กูแค่จะเออเฉยๆแล้วกูยังไม่ได้ทำอะไรเลยแล้วอยู่ๆมันก็ตายอ่ะ
นี่คิด คิดใช่นี่เราคิดรอจังหวะแบบจะอ้าว
เราจะมา
เรียบร้อยครับรอไปแล้วครับ
ตายสองคนเลย
รอนานๆก็อาจจะบั่นทอนหัวใจ
สเต็ปตะเกียคือที่ถูกต้องครับ ต้องแบบนี้
เฮ้ยแล้วเมื่อกี้ตัดยังไงอ่ะพี่เอื้อมมือไปอย่างเงี้ย
ไม่เป็นไรแล้วพี่ไม่เป็นไร
ใช่ทำไงดีอ่ะ
ไม่พี่เหว่งก็แค่คะแนนติดลบแค่นั้นเองพี่
กูไม่น่าเล่นเลย
เงียบๆนะคุณดิม
นะครับ
กระวนกระวายนะช่วงนี้กระวนกระวายหน่อย ดูเงียบๆจิต
ไม่สบายใจ
ฉันทิ้งโอกาสสุดท้าย
กูอาจจะเป็นสักทีนึงไอ้เหี้ยเอ้ย
มีเครื่องมือสื่อสารมีโทรศัพท์น่าจะเป็นคำว่าคิดถึงหรือเปล่า
ถูกต้องเลยพูดมาทั้งหมดถูกต้องทุกอย่าง
ไม่ใช่เหรอ
โอเคใช้ได้นะ
ไอ้เยี่ยมเลยอะไรจริงๆ ถ้าโทรศัพท์การสื่อสารเนี่ยใช่ละคิดถึง
พี่รัฐครับ
โจมตีเร็ว โอ้ยครับผม
พี่รัฐรู้จักวงไททศมิตรไหมครับ
แน่นอนครับ
คนที่เขาเป่าแซกโซโฟนตัวสูงสูง
โก้แซกแมน
ไททศมิตรสิพี่
โก้แซกแมนไปแจมกับไทโทสมิธ
สูงสูงอะพี่ใส่แว่นนะครับ
โก้แซกแมนใส่แว่น
คำถามผมคือเขาเป็นใครครับอยากรู้
เคนนี่จีแซกแมนใส่แว่น
เฮ้ยมีคำตอบด้วย
พี่เหว่งครับเวลาไปดูหนังเนี่ยพี่ชอบคุยกันกับแฟนไหมแบบว่าตอนแบบหนังไตเติ้ลเนี่ย
ไม่
อืม แล้วแล้วตรงอ่ะ
ไม่
ก็รอมานานจนอดใจไม่ไหว ไม่อยากเก็บเอาไว้
กูถามอะไรออกไป
พี่พี่เหว่งครับเพื่อนผมเก่งเรื่องไหนบ้าง
ว่า ไม่เก่ง ตายแล้วเหรอ
ยังยัง
โอ้ยที่ตกกระจายหมดมึงอย่าหัวเราะอย่างนี้ดิมึงหัวเราะอย่างนี้ทำไม
ไม่ผมแค่บอกว่าผมแค่บอกว่า
ดิมมีคนบอกว่าดิมเนี่ยเคยแอบชอบไปรัดจริงไหม
ทะลึ่ง
พี่เติ๊ดครับ
ครับ
เคยฟังเพลง Tattoo Colour ใช่ไหมครับ
เยอะครับ
ชอบเพลงอะไรที่สุดครับ
ฟ้าครับ
มีเพลงอื่นอีกไหมอีกสักสองเพลง
เขารู้กันหมดแล้วรัฐ
ภาษาอังกฤษได้ไหมครับเคยได้ไหมครับ
เก่ง
This
แผ่นเสียง
is
ห่าน
yellow
มะม่วง
ego
vivo อะไรฮะเนี่ย ไหนฮะเนี่ย
คำบนหัวผมไม่รู้เลยต้องถามผมบ้างนะ
พี่นับถือศาสนาอะไรครับ
พุทธ
เข้าวัดบ่อยไหมครับ
ไม่เคย
เข้าไปทำอะไรแบบเจอหลวงพ่อเป็นไง
บอกว่าไม่เคยไง
อันนี้เข้าวัดบ่อยมันมันมีศีลศีลห้าใช่ไหมพี่
ใครเป็นคนคิดครับศีลห้าเนี่ย
ศีลห้าใครเป็นคนคิดใช่ไหมครับ เฮ้ยชอบทวนวะมันชอบทวน
ยังไม่รู้ตัวอีกว่าฉันคิดอะไร
พี่เติ๊ดคนนี้เป็นคนดีไหม
เยี่ยมเลย
แน่ใจ
ประเสริฐมาก
เอ้ยประเสริฐชอบ
กู๊ดเหรอ กู๊ดใช่ไหม
ลองพูดดู
กู๊ด
อ่า ลองพูดภาษาไทยดู
แจ่ม ใช่ไหม
ตื่นเต้นละพี่ดิมครับคุยเรื่องการท่องเที่ยวไหมล่ะครับเคยไปเที่ยวต่างประเทศที่ไหนมาบ้างครับ
นิวซีแลนด์ครับไครสต์เชิร์ช
โกหกมึงไม่เคยไป มึงไม่เคยไป
อืม ฟังผมสิ
มาไปนี้เลยโกหก
ไครสต์เชิร์ชไม่มีในโลก
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อะไรพูดว่าอะไร
มาไปนี้เลยโกหกโกหกโกหก
บอกว่ารักรักรักฉันโกหกทั้งนั้น
อ่ะคำถามสุดท้ายครับหมดเวลาแล้วคนละคำถามคนละคำถาม
เคยดุเลยนิด โอ้ย
ว่าฉันนั้นรักเธอก็ป่ามันเพลอไป
มึงตายเอง พูดคำว่าอะไรวะดีเหรอ
เฮ้ย
ได้เหรอเก่าไปไก่มาไอ้เหี้ยคำว่าอะไรวะพูดไอ้สัตว์เอ้ย แม่งกูลืม
โอเคครับสรุปคะแนนรวมนะครับที่หนึ่งคือพี่เหว่งครับผม
เพลงเป็นของกูแล้ว
แต่งเพลงให้
เนี่ยผมเอาหยิบกีตาร์ขึ้นมาร้องตรงนี้เลย
เฮ้ยไม่ได้ทำ master ให้เหรอ
ไม่ ถ้ามึงแต่งอย่างเงี้ยกูก็แต่งเองก็ได้ของกูอ่ะ
อ้าวผมทำ master ส่งมาให้เลย
เออ
เอาไปอยู่ในอัลบั้มได้ไหมครับเป็นซิงเกิลเป็นซิงเกิลใหม่ทำไมหลังจาก Super Car Care
ไม่ต้องมีชื่อผมนะ
ผมเขียนชื่อพี่เลย
ไม่เอาเดี๋ยวคนไม่ฟัง
เขียนเลย
เฮ้ย
เดี๋ยวผมแต่งเสร็จผมมาให้ฟังก่อนเอาลงในช่อง ที ซี วี เลยว่าเพลงนี้แต่งมาเพื่อ
เพราะว่าแพ้
เชิดเชิดชูใช่
แล้วก็เอาไปลงใน small room ได้ด้วยนะ
ต้องโทรถามต้องโทรถามพี่ลุงก่อน
อ่ะ
วันนี้ต้องขอขอบคุณ ที ซี ที วี มากนะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เจ้าบ้านเหนียวมากเก่งมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณทุกคนครับ
เฮ้ยฝากผลงาน
ฝากผลงานหน่อยครับ
ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe Channel Tattoo Color ที วี ด้วยนะ อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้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 งด้วยนะ โอเคนะ เย้
สำหรับแฟนๆ Tattoo Colour นะฮะ ก็เราจะมีซิงเกิลใหม่แต่จะเป็นเดือนหน้า เพราะฉะนั้นเดือนนี้ฟัง Super Car Care กันก่อน
ขอจองได้ไหมให้เธอเป็นรักครั้งสุดท้ายไม่อยากเป็นได้แค่พี่ชาย
สำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
โอ้ยมีเพลงแล้ว
เทพลีลา เทพลีลา